สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับคุณเจอรี่ครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับคุณหมอครับผมได้ยินมาว่าคนที่มีความดันโลหิตสูงจะทำให้มีอาการตามัวอันนี้จริงไหมครับ
จริงครับคนที่มีความดันโลหิตสูงเป็นเวลานานนะครับเราจะพบว่ามีผนังเส้นเลือดจะหนาตัวขึ้นนะครับแล้วก็เส้นเลือดมีลักษณะหงิกงอมากขึ้นนะครับดังนั้นคนที่มีความดันโลหิตสูงนะครับเมื่อตรวจจอรับภาพก็จะเจอลักษณะของเส้นเลือดบนจอรับภาพมีลักษณะหงิกงอนะครับแล้วก็อาจจะมีลักษณะขนาดของเส้นเลือดแดงต่อเส้นเลือดดำลดลงนะครับรวมทั้งอาจจะมีเลือดออกที่จอรับภาพได้ด้วยนะครับก็อาจจะไม่เกิดภาวะตามัวได้นะครับแต่ถ้าคนไหนที่มีความดันโลหิตสูงแบบเฉียบพลันนะครับคนไข้ก็จะมีอาการมึนศีรษะนะครับรวมทั้งเวลาหมอตรวจจอตาก็จะเจอลักษณะของขั้วประสาทตาบวมเลยนะครับแล้วก็อาจจะมีเส้นเลือดบริเวณขั้วประสาทตาหงิกงอแล้วก็อาจจะมีเลือดออกได้ด้วยนะครับพวกนี้ก็จะมีภาวะตามัวมากนะครับอาจจะเห็นจุดดำได้ด้วยนะครับส่วนการรักษาเรื่องความดันโลหิตสูงนะครับในทางตาก็อาจจะต้องไปรักษาที่ต้นเหตุก็คือความดันโลหิตสูงอาจจะต้องไปหาหมออายุรกรรมเพื่อรักษาให้ยาลดความดันโลหิตสูงนะครับร่วมกับการออกกำลังกายแบบช้าๆนะครับร่วมกับการคุมอาหารอย่าทานอาหารเค็มอาหารมันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อื
อื
ม
ม
ผมเองเลยครับกังวลเลยครับถึงมาขอคำแนะนำหรือปรึกษาคุณหมอครับ
ครับ
ยังไงต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆนะครับสำหรับคำแนะนำดีๆครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณคุณหมอ
ยินดีครับ
ขอบคุณมากครับ
มากๆค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยดีนะเนี่ยที่มาปรึกษาคุณหมอนะเพราะมันเป็นเรื่องที่น่าหนักใจนะถ้าเผื่อใครที่ได้เป็นอ่ะ
ครับ ครับ โอ้ใช่ครับจะระวังไว้ยิ่งดีด้วยครับ
อืม ใช่ตอนนี้เราก็ต้องเริ่มระวังแล้วอายุมากขึ้นทุกวันทุกวัน
ครับ
เนาะ สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ